สงสัยว่าทำไม น้องพรหายไป
เออ
ก็เลยโทรหาน้องพร
เออ
โทรหาน้องพรแล้วน้องพรก็เลยมาหาที่บ้าน
เออ
แล้วก็เอากาแฟมาด้วย
เออ
แล้วแต่ตอนนั้นน่ะตาก็คือแบบ เมื่อก่อนนี้ผมนี่มันหงอกทั้งหัว
เออ
หน้าเหี่ยวเหี่ยวหมดเลยเหี่ยวทั้งตัว
เออ
นี่คือเรื่องจริงนั่งไหนก็หลับ
เออ
แต่แล้วก็ น้องพรก็มาแล้วตามมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะเพราะตามเป็นต่อ
แก่ไงแก่แก่แก่ไง เออแต่ตาก็เลยมองไม่ค่อยเห็นไง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตามเป็นต้อแล้วมันปวดนี่มันปวดทั้งหัวเลยนะ
เออ อืม เออเออ
แต่แล้วน้องพรเขาก็มาแล้วก็เขาบอกว่า มีกาแฟ
อืม
ถามว่าไอ้กาแฟ บำรุงตา
เออ
ก็เลยบอกน้องพรเขากินฟรีซองหนึ่ง
น่ะเออ
น้องพรบอกไม่ได้เสียตังค์
อืม เออ
ก็เลยบอกอ่ะเสียก็เสียก็เลยซื้อก็เลยจะเอาซองบอกพี่ไม่ได้ต้องซื้อทั้งกล่องอีก
เออ
ก็เลยเอาซื้อทั้งก็เลย บอกขอก่อนซองหนึ่ง
เออ
ก็เลยเอาซองหนึ่งมาแกะกิน
เออ
กินตอนนั้นปุ๊บที่จริงตัวหนังสือในกล่องอ่ะมันจะเป็นแบบ
ก่อนกิน
ก่อนกิน
ตัวหนังสือข้างกล่อง
ตัวหนังสือหลังกล่องอ่ะใช่มันจะเป็นแบบพลืดไปหมดคือมองไม่เห็นตัวหนังสือ
อ่า เอาขึ้นไปหมด เออเออเออตัวหนังสือมันเล็กแต่ตัวหนังสือมันเล็กก็เลยมองไม่เห็นตัวหนังสือเลย
พอ ตัวหนังสือมันเล็ก ใช่ใช่ใช่
เออ
เสร็จแล้วพอน้องพอก็เลยกินชงกินตอนนั้น
เออ
กินเข้าไปเสร็จปั๊บแป๊บเดียวแล้วก็เอากล่องมาดู
เออ
ตัวหนังสือมันเห็นชัดเลยกอไก่ขอไข่นี่คือเรื่องจริงค่ะ
สาบาน
ค่ะเรื่องจริงเลยที่พูดนี้เป็นเรื่องจริง
ซองเดียว
ซองเดียว
ซองเดียวกับการเป็นต้อ
ค่ะ ค่ะ ใช่
เดี๋ยวมองไม่เห็นข้างกล่องกาแฟ
ใช่ ใช่
เพราะตัวหนังสือมันเล็กนิดเดียวใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ปรากฏว่ากินไปแค่ซองเดียวไม่
ซองเดียวแล้วแป๊บเดียวด้วย
แป๊บเดียวด้วยไม่ถึง5 นาทีด้วย
ใช่ตัวหนังสือก็คือเห็นชัดเลยคืออ่านได้หมดเลยตัวเล็กๆนั่นน่ะ
อ๋อ
ว่ามีส่วนผสมอะไรอ่านได้หมดเลยเพราะมันเป็นตัวอักษรเลขกอไก่ขอไข่คือเห็นชัดเจน
ดาดา
ใช่และอาการที่แล้วก็กินมาแล้วอาการที่มันแบบมันปวดทั้งมันหายเลยนี่คือเรื่องจริงค่ะ
เออ เออ เออเออแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมหงอกทั้งหัว
นะคะ ใช่หงอกทั้งหัวเลยแต่แล้วก็คือกินกาแฟก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วพอมาก็เอ้ยอยากรู้ว่าบริษัทเนี่ย
เออเออ เออ เออ เออ
เขาทำงานกันยังไงตอนนี้ก็มาที่บริษัทเนี่ยก็เห็นพี่น้อยร้อยล้านนะเนาะ
เออ เออพี่น้อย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 ไม่น้อยกลัว76อายุ78อ่ะ
หัว หัวแกก็โงกทั้งหัวเหมือนกันแล้วพอมาเห็นจะมันอุ้ยทำไมผมดำอ่ะ
เออ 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 เออเออ
ก็บอกเขากินงาดำที่นี่
เออ
ก็เลยซื้องาดำหนึ่งกล่องกิน
เออ
พอกินเข้าไปแป๊บเดียวเหมือนกันคือเป็นคนไวไง
อ๋อ
มันเหมือนมีอะไรนวดหัว
อ๋อ
นวดทั้งหัวเลยนั่นแหละก็เลยสาเหตุก็เลยกินเลยแล้วก็จากนั้นมาก็คือสมัครตั้งใจทำงานที่นี่
ธรรมดาผม เมื่อก่อนนะอาจารย์พี่นกเนี่ยตามองไม่เห็นตามองไม่ถนัดกินกาแฟสายตาแค่ซองเดียวตาเห็นชัดเมื่อก่อนเนี่ยผมหงอกทั้งหัวกินงาดำของเราเปล่าว่าผมเริ่มดำแล้วเมื่อก่อนเนี่ยหน้านี่เขียวมาก เดี๋ยวนี้หน้าตึงกว่าเดิมใช่ไหมใช่สินค้าเรามอดีไม่ดี
ใช่ใช่ จ้ะดี
อาจารย์เชิญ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 
จ้ะ